ติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ กด subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผม และนี่คือรายการบอร์ดเกมไนท์
บอร์ดเกมไนคิส
อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมครับบิโอครับ
แตงโมจ้า
วันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยครับ M Space รังสิตคลองสอง
คลองสอง
นครนายกนั่นเองครับ
ไม่ไกลค่ะขับรถเลยมานิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ก็จะเจอแบบบรรยากาศเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งมีห้องสมุดอันเงียบสงบแล้วก็มีต้นไม้
อยู่กันเพลินได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
คลองสองนะจ๊ะ M Space มากันได้
อืม
อาหารก็อร่อย
ถูกต้องไอติมก็ดีดีนะครับ
มา
มาเข้าเกมของเราในวันนี้นะครับกับการ์ดเกมกันบ้างครับกับเกมที่มีชื่อว่า Aquarius หรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือ
Aquarius การมหัศจรรย์เชื่อมโลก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 
แถมแถม
แทม แทม
แถมเกมนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากร้าน Boarding Time นะครับตอนนี้มีสองสาขาแล้วนะจ๊ะมีทั้ง
ที่เพลินจิตแล้วก็ลาดพร้าวนะคะ Boarding Time
ใช่ มาวันนี้เป็นการ์ดเกมบ้างนะครับเกมนี้นะฮะเล่นได้ตั้งแต่สองถึงหกคนนะครับแล้วก็เล่นได้ตั้งแต่น้องๆวัยแปดขวบเป็นต้นไปใช้เวลาในการเล่นตั้งแต่ห้านาทีจบจนไปถึงสามสิบนาทีเลยก็มี Aquarius นะครับเป็นเกมแนวต่อภาพนะครับก็จะเป็นเรื่องของธาตุต่างๆนะครับก็จะมีทั้ง
มีสีสันสดใสมากๆอ่ะ
ถูกต้องธาตุต่างๆนะครับเรียกว่าธาตุทั้งห้านี่แหละจะมีทั้งน้ำนะครับมีดวงดาวมีทุ่งหญ้านะฮะ
ทุ่งหญ้า
มีไฟแล้วก็มีสายรุ้ง
fire เย่
นะครับเป้าหมายของเกมนี้นะครับคือพยายามต่อภาพของธาตุต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยให้ครบเจ็ดใบต่อกันเจ็ดใบปุ๊บชนะทันทีซึ่งเราก็จะมีทั้งการทอนกฎให้เล่นง่ายขึ้นนะฮะแบบที่แบบเต็ม steam เลยคือจะมี action card แบบนี้ด้วยแต่สำหรับน้องๆหนูๆวัยเริ่มต้น
อืม ไม่
เราไม่แนะนำเอาออกไปก่อนเลย
จ้า
นะฮะห รือจะเริ่มใช้จากแบบ action เดียวก็ได้นะฮะอันนี้สำหรับน้องๆหกขวบขึ้นไปลองเล่นดูก่อนก็ได้
อืมใช้ได้แล้วแต่แล้วแต่เพิ่มลดได้นะคะ
เป็น variant ถูกต้องหรือจะไม่ใช้เลยเป็นการต่อภาพอย่างเดียวก็ได้ไม่ว่ากัน
อืม
เริ่มต้นเราก็จะทำการแจก goal ครับสุ่มเป้าหมายของคุณนี่เขียนชัดเจน
ซุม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 
goal สุ่มมาปุ๊บ
yeah
อ่ะสมมติแตงโมเป็นใบนี้ผมเป็นใบนี้
ซึ่งห้ามบอกใคร
บอกใครสมมติผมมีดวงดาวอยู่กับมือตอนนี้นะฮะ
เรามีสายลุงแต่ห้ามบอกใคร
ทีนี้แจกกันเสร็จปุ๊บเราก็จะแจกการ์ดขึ้นบนมือคนละสามใบนะครับการ์ดก็จะมีหน้าตาประมาณนี้บางใบมีรูปมีธาตุแค่ธาตุเดียวบางใบมีสองธาตุนะฮะมีทั้งแบบที่เป็นบนล่าง
บนล่างเฉียงเฉียง
บางอ่ะเฉียงเฉียงทะแยงก็มีบางใบเจ๋งหน่อยมีสี่ธาตุ
สี่ธาตุเลย
และใบนี้เจ๋งสุดๆครับเป็น wild card
อ่าฮะ
คือใช้แทนธาตุอะไรก็ได้เลยใบเดียวครบห้าธาตุเลยใบเนี้ยถือว่ามีธาตุทั้งห้าอยู่ในใบเดียวต่อตรงไหนก็ได้และถือว่าเชื่อมทั้งหมดวิธีการต่อต่อยังไงวิธีการต่อนะฮะจะต้องมีจุดเชื่อมกันของธาตุอย่างน้อยหนึ่งจุดและการ์ดนั้นจะต้องวางในแนวเดียวกันด้วยอย่างเช่นสมมติผมลงอ่ะเริ่มต้นมีไฟกับสายรุ้งแบบนี้
มา อ่า
ใบต่อมาผมมี อันนี้มีสี่ธาตุแบบนี้ผมวางปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
เพราะว่าไม่มีธาตุที่เชื่อมกันนะครับ
แต่ถ้า
หมุนมาปุ๊บวางอย่างนี้ อันนี้โอเคเพราะถือว่าเชื่อมกันนะครับ
แย่
หรือถ้าเกิดแบบอย่างนี้เหมือนจะเชื่อม เหมือนสายรุ้งจะเชื่อม แต่สายรุ้งอันนี้ไม่เชื่อม เพราะว่าตอนนี้ด้านของไฟเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
สายรุ้งมาไม่ถึงนะครับ
ต่ออย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ถ้าต่ออย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นการ์ดคนละแนวกัน การต่อเนี่ยจะต้องเป็นถ้าแนวนอนก็เล่นแนวนอนเหมือนกันให้หมด
อ๋อโอเค
ถ้าแนวตั้งก็เล่นแนวตั้งเหมือนกันให้หมด
ซึ่งถ้าจะต่อทางด้านนี้แล้วก็ต้องงี้ได้ไหม
ถ้าอย่างนี้โอเคเล่นได้เหมือนกันนะครับ
ได้ โอเค
หรือบางคนแบบ เอออยากจะเชื่อมอันเดียว วางเหลื่อมอย่างนี้ได้ไหม
เออ
อันนี้ไม่ได้ ต้องเป็นระนาบเดียวกันเป็นแถวเดียวกันเท่านั้น
อืม ซึ่งถ้าอย่างนี้ก็จะไม่ยากแหละก็จะไม่วุ่นวายก็จะไม่แบบซับซ้อนโอเค
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ก็วางกันไปครับ พยายามหาจุดเชื่อมของธาตุที่ตัวเองถืออยู่ ให้ครบเจ็ดอัน ครบเจ็ดเมื่อไหร่ประกาศตัวทันที ธาตุของฉันครบแล้ว เปิดให้ดูปั๊บ ถ้าครบถ้วนจริง เกมจบชนะเลย แต่ทีนี้ครับมันก็จะมีโบนัสอยู่บางอย่างนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าในบางทีเนี่ยพอเราต่อไปมันก็จะมีการ์ดเชื่อมขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเชื่อมขึ้นไปเรื่อยๆสมมุติลงมาแบบนี้ปั๊บ
อ่ะ
อันนี้พิเศษหน่อย ปกติเชื่อมอันเดียวก็ได้แล้ว
อ่า
อันเนี้ยมีจุดเชื่อมถึงสองอัน
อืม
คือมีทั้งดาวมีทั้งปลา ถ้าทำได้เชื่อมสองอัน คุณจะได้โบนัสครับ จะได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ ประมาณนี้ง่ายๆถูกต้อง
ไม่ยากการสีสันสดใสมากๆน่าเล่นสุด
น้องๆ หนูๆ ก็ดูแล้วเข้าใจง่ายด้วยอือหืออยากเล่นหรือยังอ่ะ
ใช่ อยากเล่นแล้วดินี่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 เตรียมแล้วเนี่ยเตรียมแล้วเตรียมโกแล้ว
อืม เตรียมแล้วโอ้โห เตรียมโกแล้ว มีเพื่อนเรารออยู่ข้างนอกแล้วล่ะ ตอนนี้
ไปไหมล่ะ
ไปเล่นกันเลย
Aquarius
อือเห็นนะ
ชบ
โอเค
เย่
อ่ะ น้องแอลชนะ น้องแอลลงก่อน อ่ะ
ต่อได้น้องปีนเนาะหรือว่าเรียงไงดี
เดี๋ยวนะวนมาทางนี้ดีกว่า
นี่ไง
โอเค
จั่วก่อน แล้วค่อยลง ปั๊บ นี่เลยปลาน้อยลอยสู่ดวงดาว จั่วใบใหม่ขึ้นไปก่อน ปั๊บ อ่า
อ่า
ปลาน้อย ถ้าลูกติดกันครบห้าใบคนนั้นชนะเลยนะ
อันเป็นอันนี้
อ่า ได้อยู่สายรุ้งอ่าวางตะแคงได้
อย่างนี้
จริงๆติดกันทั้งคู่ แต่แล้วแต่เลือก
อ๋อโอเค
โอเคตาน้องแอลครับ
ตาใคร
น้องแอลค่ะ
น้องแอลจั่วก่อน น้องแอลจั่วก่อน
ตัวฟังนะแป๊บ
อ่ะ จั่ว จั่วก่อน
นี่
พี่ปิดตาอยู่นะ
ชื่อ
หงายด้วย
ไหนไหน
หงายหงายหงายเออ วางปั๊บโอเค
นี่ไง
โอเค
อ่ะ
ห้ามดูนะ
พี่ดีโอจั่วหนึ่งใบ
ให้ดู
อันนี้ดีกว่า อ่ะ พี่ไปเลยสายรุ้งผู้น่ารัก ไปต่อไปน้องปินครับ จั่วก่อน โอเค อ่ะมา
ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ เพราะว่าสายรุ้งติดตรงนี้ คือติดอย่างน้อยหนึ่งอันถือว่าได้นะ
ตาใครอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้สายรุ้งติดกันสี่อันแล้วนะ
ตาพี่
สายรุ้งลงติดกันอีกอันชนะเลยนะ อ่า ไปดวงดาว
ตาหนูเหรอ
ใช่ น้องแอลจั่วก่อน นี่ครับ
ต่อเร็วต่อเร็ว
นี่ไงได้เลย
ปึ๊บดวงดาว
อ่า
อ้าว เดี๋ยวก่อน อย่างนี้วางติดกันสองอัน เพราะดาวใบนี้ติดกับอันนี้ และทุ่งหญ้านี้ติดกับอันนี้ ได้โบนัสด้วย ได้ไพ่เพิ่มหนึ่งใบ
อ๋อ
ก็จะมีตัวเลือกมากขึ้น จั่วปั๊บ โอ้โห
หาเจอแล้วเนี่ย
โอ้ ตายแล้ว พี่ลง
เฮ้ย
ปลาน้อยตรงนี้ และพี่ชนะแล้วครับ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่เป็นปลา ลองเล่นต่อดู
ตาแตงโม
ไม่ตาตาน้องปิ่นก่อน
ตาน้องปิ่น
น้องปิ่นจัว
หนูยังไม่จบ
เดี๋ยวพี่เป็นกรรมการต่อตอนนี้ลืมปลาเมื่อกี้ไป
ไม่ให้ดู ตายตาย
ลองเล่นกันต่อดูอ่ะลง อันไหนดีอันไหนดี
อือฮึ
นี่ต่อไฟเล
ต่อไฟ
ย
ต่อแตงโม
ต่อต่อนะ
ต่อไปต่อไปพี่แตงโม
ต่ออันนี้
ต่อทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าสี่แล้วนะทุ่งหญ้าสี่ดวงดาวมีสามตาน้องแอลครับอ่ะจั่วหนึ่งใบก่อน
จวงใบ
ใช่ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลงใบไหนดีลงใบนี้อ่ะไฟ
ติ๊ก หาเจอแล้ว
อ่าโอเค
ไปกับทุ่งหญ้าต่อไปน้องปิ่นจั่ว
แล้วทำไมของหนูมีอันนี้ด้วยเล่า
อันไหนอ่ะ
เสร็จแน่
อ๋อใบนี้มีสี่ลูกอ้าว
ไม่ได้
ไม่ได้
อะ
อ่ะถ้าอย่างนี้ได้โอเค
ชนะแล้ว
ชนะแล้วอ้าวทำไมอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
สอง สี่ ห้า
โอ้
น้องน้องปิ่นไปสายลุงเหรอขอดูหน่อย
ย ตัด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 
สายลุงจริงๆด้วยโอเค เรียบร้อยเนี่ยจบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะจริงๆอย่างที่บอกไปอันนี้เป็นกฎแบบสำหรับน้องๆแบบเบสิกสุดๆเลย
เก่งอ่ะ อืมไม่ซับซ้อนมาก
นะฮะ ไม่ซับซ้อนมากแต่จริงๆเกมนี้ผู้ใหญ่ก็เล่นสนุกเพราะว่าจะมีแบบการ์ด action เพิ่มเข้ามาได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ก็จะคืออยู่ในเซตนี้เลย
อยู่ในใช่อยู่ในนี้หมด
เลือกเลือกวิธีการเล่นได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถูกต้องแล้วครับผมก็สามารถถอนกฎให้น้องๆเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
สีสันสดใสเนาะ
ถูกต้องนะครับผมประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดสนใจอย่าลืม inbox มาในแฟนเพจบอร์ดเกมไนท์นะครับที่สำคัญขอบคุณเกมด้วยนะครับจากร้าน
เย้
Boarding Time นะครับ
เย้
วันนี้หมดเวลาแล้วตังโม
ค่ะก็ติดตามบอร์ดเกมไนท์คิสนะคะได้ทุกวันจันทร์เว้นจันทร์นะคะ
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ
บอร์ดเกมไนท์
บอร์ดเกมไนท์ เค
เอ
ไปแล้วครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ับ เอ๊บ๊ายบาย